I'm finding the more I see you, the more I can see.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่รายการ Beauty at Home ทางสถานี Happy Home Cable TV ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับ VJ อันนาเช่นเคยเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะอันนาพาคุณผู้ชมมาอยู่แถวทาวน์อินทาวน์ที่เรารู้จักกันและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ กับโรงเรียนศึกษาศิลปะและเทคนิคการแต่งหน้า หรือว่าที่เรารู้จักกันว่า Make Up Arts Academy นั่นเองค่ะ และด้านในนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจและน่าศึกษาขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Ever since your love filled my life, I see it's changing everything. Don't you know the way you move here? It's so right, it's better than anything. You are the star in my
ค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในโรงเรียนศึกษาศิลปะและเทคนิคการแต่งหน้า หรือว่าที่เราได้รู้จักกันในชื่อนะคะ Make Up Arts Academy นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะอันนาก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้แล้วนะคะสวัสดี
ของเราเปิดมาเนี่ยในนาม Make Up Art Academy เนี่ยมีประวัติยาวนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่ผมสอนให้กับวิทยาลัยของอาชีวะ มหาวิทยาลัยสถาบันต่างๆ แล้วก็บริษัทแบรนด์เครื่องสำอางต่างๆ มากมาย จนวันนี้เราก็มีสถาบันเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ชื่อว่าโรงเรียนศึกษาศิลปะและเทคนิคการแต่งหน้าครับ
ค่ะ จนมาถึงวันนี้นะคะ กี่ปีแล้วคะอาจารย์
ถ้าโรงเรียนเนี่ยเพิ่งจัดตั้ง แต่ว่าถ้ารวมถึงตอนเป็น
ค่ะ
Make Up Art Academy จนมาปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 7 ปีโดยประมาณครับ
โอ้โหเรียกได้ว่า
ครับผม
7 ปีที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วที่โรงเรียนแห่งนี้มีในส่วนของคอร์สอะไรบ้างคะ
เราจะแบ่งคอร์สออกมาเป็น 2 ประเภทประเภทที่
ยังไงคะอาจารย์
1 ผู้หญิงอยากสวยสวยตัวเองสวยแบบส่วนตัวส่วนตัวก็คือก็เรียกว่า
ค่ะ
personal makeup course
ค่ะ
ก็คือสอนให้ผู้หญิงทุกคนแต่งหน้าในชีวิตประจำวันหรือตามวัตถุประสงค์ที่กลุ่มหรือองค์กรต้องการเช่นอยากแต่งหน้าสวยใส
อืม ค่ะ
อย่างนี้เกาหลีกำลังมาแรงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเราจะเน้นสอนให้แต่งหน้าด้วยตัวเองได้
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ
อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มประเภท professional นะครับ
ค่ะ
professional เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 คอร์สหลัก
ค่ะ
คอร์สที่ 1 จะเป็นเรื่องของหลักสูตรศิลปะการแต่งหน้าขั้นพื้นฐาน
อื
คอร์สนี้จะเน้นเรื่องของการแต่งหน้าสวยงามทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้าสาว
ม ทุกชนิดเลย ค่ะ
แต่งหน้าไปงานกลางวัน งานกลางคืน รับปริญญาหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็
เอาสวยงามได้หมดอืม
ใช่คือสวยงามแล้วก็จะเน้นไปที่ทฤษฎี
ค่ะ
คือสถาบันของผมจะสอนที่ทฤษฎี 40% ปฏิบัติ
อ๋อ
60%เพราะว่าผมยังมีความเชื่อว่า ทฤษฎีจะเป็นตัวนำทางและตัวต่อยอดให้กับ make up artist ของเราที่จะพัฒนาก้าวต่อไป
อืม
หลาย ๆ ที่เขาจะมองที่ตัวปฏิบัติอย่างเดียว
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างตัวนาเองอย่างที่ความเข้าใจ
ครับครับผม
คิดว่าทฤษฎีเอ๊ะคงไม่จำเป็นแต่จริงๆแล้วจำเป็นมาก
ในฐานะที่ผมเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ทางด้านการศึกษา
ค่ะ
ผมเชื่อเรื่องทฤษฎี การทำซ้ำ
อืมค่ะ
อย่างเช่นเขาบอกว่าการสอนการเรียนการสอนอาชีพเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากตัวความรู้ก่อนความรู้ก็คือทฤษฎีที่ครูสอนให้
ค่ะ อ่า
แล้วก็ จะทำให้เกิดทักษะ
อ
พอเกิดทักืษะทักษะจะเกิดขึ้นดีหรือไม่จะเกิดการครีเอทีฟหรือไม่เราจะต้องเอาตัวทฤษฎีเรื่องการทำซ้ำ
ม ค่ะ
ก็การแต่งหน้าก็เหมือนการฝึกงานฝีมือ
อื
ทฤษฎีอย่างเดียวก็ไม่สามารถที่จะ
ม ใช
นำทาง่ได้ถูกไหมครับก็ทำซ้ำทำซ้ำพอเราทำซ้ำมากๆจนเกิดความชำนาญ
ใช่ค่ะ
เราก็จะเกิดการครีเอทีฟ
อืม
จะสังเกตว่าทำไม professional เมื่อทำซ้ำเรื่อยๆ หน้าเดิมๆเรื่อยๆ แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเขาไปได้ยังไงอ่ะไปได้
ใช่
automatic เลยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ส่วนข้อที่ 2 ของเราจะเป็นเรื่องของศิลปะการแต่งหน้าเพื่อการแสดง
อ
อันนี้จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงละเรื่องของเพื่อธุรกิจบันเทิงโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าสำหรับเข้ากล้องภาพยนตร์
ืม ค่ะ อ๋อ
การแต่งหน้าละครโทรทัศน์นะครับ การแต่งหน้าละครเวที หรือการแสดงบนเวทีทั้งหมด
อื ม
แต่ว่าไอตัวคอร์สของเราทั้งหมดในคอร์สนี้เราจะแตกต่างกับที่อื่นตรงที่ว่าเราจะเน้นไปที่แฟชั่นเป็นหลัก
อ๋อยังไงคะอาจารย์
แฟชั่นนี่เราจะเน้นเป็นสองประเภทคือเป็นประเภท
ค่ะ
advertorial ที่เน้นประเภท still photo
อ่าฮะ
เน้นการถ่ายภาพนิ่งขึ้นปกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเน้นพวกประเภท runway ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ผมมา เล็งเห็นว่าจากประสบการณ์ผมแล้วก็จากการที่ผมสังเกต
ค่ะ
make up artist ที่ทำงานอยู่ในวงการแฟชั่นบ้านเราเนี่ยน้อย ความสามารถที่จะทำแฟชั่นเนี่ยน้อย
อืม
แต่ว่าช่างที่ไปทำงานใน ละครเวทีหรือเอ้ยโทษครับใน รายการทีวีต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ
เยอะ
แล้วก็ตัวรายได้ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างช่างที่แต่งระหว่าง magazine ที่เป็นแฟชั่นกับรันเวย์เนี่ยนอกจากน้อยแล้วเนี่ยรายได้สูงกว่าด้วย
ค่ะ อ่าฮะ อื
ผมก็เลยมองเห็นว่าอีกอย่างหนึ่งเรามีนโยบายนานแล้วล่ะแต่ว่าปัจจุบันจะนโยบายสนับสนุนอยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบ
ม
แต่เรื่องของผลักดันให้เมืองกรุงเทพเป็นเมืองแฟชั่น
ใช่
ฉะนั้นดีไซเนอร์เราก็มีทุกอย่างเราก็มีเราก็เก่งกันไปหมดแล้ว ต่อไปนี้เราก็จะต้องสถาบันผมเป็นสถาบันเล็ก ๆ แต่ว่าผมจะผลักดันให้เกิดการแต่งหน้าที่เป็นรูปแบบของแฟชั่น
อื
เพราะผมมองว่า
ม
เราทำไมเราต้องไปจ้าง make up artist ต่างประเทศ
ใช
ซึ่งฝีมือค่นไทยเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลย
ไม่ได้น้อยไม่ได้ด้อยกว่าเขาเลยอืม
ก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย เราไปจ้างเขาเป็นแสนเนี่ย เราเอาเงินแสนให้คนไทยด้วยกันดีกว่าไหม
ใช
เพราะว่าคนไทยเองก็สามารถแต่งหน้าแฟชั่นได้
่
แล้วก็สวยงามด้วยแล้วก็มีหลายคนก็
อา ค่ะ
ที่เป็นช่างชื่อไทยเลยหลายชื่อที่เรารู้จักกันดีเนี่ย ก็เป็นคนไทยแล้วก็ทำงานให้กับแฟชั่นโลกด้วย
อื
ผมก็เลยมองว่าเราเป็นโอกาสดีที่ในคอร์สที่2เนี่ยเราจะเน้นมาที่เรื่องของแฟชั่นเป็นหลัก
ม
ส่วนคอร์สที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคพิเศษ
ค่ะ อายังไงคะอาจารย์
เทคนิคพิเศษก็ไม่มีอะไรมากแต่งแผลแต่งผีแต่งแก่
อ๋อ
อสุรกายติดหนวด คือเน้นอะไรที่มันเป็นเทคนิคพิเศษคำว่าเทคนิคพิเศษหมายถึงว่า เราใช้เทคนิคต่างๆที่พิเศษขึ้นจากเดิม เช่นอาจจะใช้สำลีใช้ derma wax wax ก็คือเหมือนขี้ผึ้งเนี่ยครับแต่ว่าเป็นสำหรับ
ค่ะ อะฮะ
ใช้บนผิว แล้วก็พวกกระดาษทิชชู่ หรือว่าอาจจะเป็นลาเท็กซ์
อืม
เบื้องต้นง่ายๆ เพื่อทำให้เกิดซึ่ง texture แล้วก็รูปแบบที่เป็น character ของตัวละคร ส่วนคอร์สที่4เนี่ยคอร์สที่ 4 จะเป็น advance
ยังไงคะ
ก็คือเทคนิคพิเศษขั้นสูง อันนี้จะเป็นเรื่องของใช้เทคนิคการหล่อแบบแบบฮอลลีวูด
โอ้
ที่เราเห็นในภาพยนตร์ดังๆของฮอลลีวูด
ค่ะ
อันนี้คนไทยก็ไม่ต้องบินไปเรียนไกลถึงขนาดนั้นแล้วเรา
มาที่นี่เลย
มาที่นี่ที่นี่มีครบให้คุณเรียนตั้งแต่1ถึง4จนครบเลยครับ
ค่ะ
นี่เป็นลักษณะคร่าวๆของคอร์สของ
อืม
โรงเรียนของเราครับ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้านะคะอนนาจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการแต่งหน้า ในการแต่งหน้าแต่ละวันหรือว่าแต่ละอย่างควรจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างและเทคนิคอะไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์จะมาแนะนำกันนะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามชมค่ะกับรายการ Beauty@Home ทางสถานี Happy Home Cable TV ค่ะ